ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมทอยนะครับ ตอนนี้ผมย้ายไป stream ใน Nimo แล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากรับชมผม stream GTA ก็สามารถเข้าไปใน Nimo แล้วก็พิมพ์ที่ช่องค้นหาว่า PopPa B3D ได้เลยนะครับผม ก็ POPPAB3D นะครับ หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ อย่าลืมเข้าไปดูใน Nimo กันเยอะๆล่ะ
อืม
เฮ้ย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 
นี่ตามหาตัวยากจริงๆลุงเล่นอะไรเนี่ย
เอา
<laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะแล้วเข้ามาในนี้ได้ไงอ่ะอุ๊ย
เออเข้ามาไม่ได้เหรอ
แล้วทำไม เป็นตัวขาวอ่ะ
<laughs> ตัวเขาอะไร
แล้วทำไมเป็นตัวขาว
คืออะไร
คืออยู่กับพี่ทอยและขาอ่อนเลยใช่ไหมเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
แล้วทำไมตัวขาวเฮ้ยระเบิดมา
แล้วมันคืออะไรเนี่ยเอ้า
ก็นี่ไงก็เจอพี่ทอยแล้วขาอ่อนไง
อะไรเนี่ย เอ้าอย่างเงี้ย
สนุกแหละดูโซ แล้วทำไมระเบิดมันมีหลายลูกจังวะไอ้เหี้ยคืออะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ระเบิดมันมี
วิ่งหนีหนู
คือทำไมมันระเบิดมันมีหลายลูกจังอะ
วิ่งหนีหนูไปหนูตายคนเดียว
ไอ้เหี้ยระเบิดมีหลายลูกเกิน
เสียงปกติปะ
เสียงไม่ปกติ
อ้าวจริงเหรอ
ควรอมยาอมแก้ไอตาเสือดาว
ทำไมต้องตาเสือดาว
เอาตาจิ้งจกหรือเปล่า
ไปเปลี่ยนสีผมก่อน
ไปเปลี่ยนทำไม
ไป ไปเปลี่ยนทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมใช้สีเนี่ย
ไม่ตอนแรกก็จะปลอมมาไงแอบมาแบบตามหาคนอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้เป็นไง
อืมตอนนี้ไม่ได้ตามหา <chuckles> เพราะว่าเข้ามาก็หาไม่เจอ ใช่
เปลี่ยนสีผมที่ไหนอะ
ร้านเสื้อผ้า
โอเค
อือฮึ ตลกตลกและตลกและ
อะไร
<chuckles>
เราก็บอกร้านเสื้อผ้าก็มาร้านเสื้อผ้าไง
พี่ทอยตลกและ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เนี่ยว่านอนสอนง่ายนะนี่ก็แบบบอกอะไรก็ทำอย่างนั้นนะ
อ๋อ ดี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 
ก็เป็นเด็กดีหรือเปล่า
เด็กดีใช่ไหมก็บอกอยู่ตัดผมแล้วจะไปร้านเสื้อผ้าเพื่อ
เราจะพูดว่าร้านเสื้อผ้าเพื่อ
แน่ อืม พีดีไหมเนี่ย
อะดิลองลืมรัดเข็มขัดตลอดเลยอะประเทศเนี้ยมันไม่มีเตือนอะไรเลย
อ้าวที่นู่นก็ไม่ได้เตือนนี่
ที่นู่นมันเตือนนี่มันเตือนอยู่ข้างอะมันกระพริบอะ
อ๋อใช่ใช่
แต่อันนี้มันไม่เตือนเลย
เออใช่
แล้วลืมรัดเข็มขัดตลอดเลยอะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
แล้วทำไมต้องแต่งตัวอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะไม่ได้หรอ
ไม่ใส่อีกแล้วนะ
ฮะ
โอ้โห โอ้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรก็แต่งเองอ่ะแล้วก็แบบมาเดี๋ยว
เอ้ยตรงนี้น่ารักอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
อะไร
ทำไมทรงผมที่นี่มันเยอะจัง
ใช่ทรงผมเยอะมากเลยอ่ะนี่ไง คิดถึงทรงเดิม
อยากลองไปเมืองอะเคยทำงานประเทศนี้ปะ
ยังไม่เคยอ่ะ
ใช่ป่ะ
ยังไม่เคยอ่ะ
ไม่ไม่ได้บอกว่าหาสักหน่อยจะพูดซ้ำทำไม
ฮะ
นั่น
อะไร
นะหาเองซะด้วย
อะไรเนี่ยพี่ทอยพูดอะไรเนี่ย
แล้วหมอพูดอะไรสมาธิสั้นหรือเปล่าเนี่ย
รอ ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ไงเปลี่ยนผมอยู่เห็นปะ
มันไม่มีสมาธิใช่ไหมเปลี่ยนผมเนี่ย
เออ ก็มันเลือกทรงไม่ได้มันมีสีไม่กี่สีเองที่มันใส่ได้อะ
มันมีหลายสีรถพี่ทอยเทปะ
เอารถใครมาเนี่ย
ก็รถพี่ทอยไง
ทำไมมีตังค์ซื้ออ่ะ
ก็
เพิ่งเข้าประเทศมาไม่ใช่ไง
คนมันรวยอะครับ <laughs> โทษทีนะ
ขอตังค์หน่อย
ไม่มี
อ้าวเนี่ยขี้งก
เงินมันไม่มี
ขี้งก
มันมีแต่รถให้ทำไงอะ
เขาให้รถมาใช่ไหม
ไม่ใช่
ใครแล้วเรามีตังค์เอาตังค์ไปซื้อรถได้ไงอ่ะ
อ๋อ ก็ทำงานหาเงินสิครับไม่ทำงานแล้วมันจะได้เงินหรือเปล่า
คุณไม่เคยเข้ามาในนี้ คุณอย่ามาแล้วปากโคตรแดงปากโคตรแดงเลย
ทำไมอะเดี๋ยวนุ่นก็ปากแดงเหมือนกันไม่ใช่หรอ
ไม่ได้แดงขนาดนี้ปะ
แดงขนาดนี้นี่
แล้วทำไมต้องทำเสียงงั้นด้วยอ่ะ
ตำรวจตำรวจมาจับคนบ้าในบนรถผมหน่อยสิ
ใช่สิก็จะมาเป็นคนบ้านี่ ไปจอดที่โรงพยาบาลเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวให้หมอรักษาใช่ไหม
ได้ ใช่
ไม่มีหมอ
เมื่อกี้ยังเจอหมอเลย
ไม่เจอ
นี่มั่ว
ไม่มี
จะไปไหนเนี่ยแล้วมีรถกี่คันหืม
มีคันเดียว
ขี่โม้
เออ ก็มีคันเดียวอีกคันหนึ่งก็เป็นรถกระป๋องกระป๋องอะสีแดงๆอะ
รถกระป๋องกระป๋อง ทำไมต้องเรียกรถกระป๋องกระป๋องอะชบาก็มีนะ
ก็มันรถกระป๋องไงมันรถแบบ
ไม่ใช่รถกระป๋องมันเป็นรถคลาสสิกแบบ
มันเป็นรถแบบคน <laughs> คนไม่ค่อยมีตังค์ขี่กันนะครับรถคันนั้นนะนะ
มินิมอลอะมินิมอลแบบเล็กๆอะไรเงี้ย เออก็ชบาไม่มีตังค์ไงเออ
นี่ไงก็แบบก็นั่งรถพี่ทอยไงค่ะแอร์เย็นคันเนี้ย คันแบบ
อืม
รุ่นใหม่ด้วยปี2020ด้วยแบบ
ให้ใครนั่งแล้วหรือยังเนี่ย
ยังเลยอ่ะก็ขี่คนเดียวมาตลอดเลยตั้งแต่ ออกรถคันนี้มา
<laughs> ทำไมต้อง อ๋อ ขี่คนเดียวมาตลอดตั้งแต่ได้คนรถคันนี้มา
ใช่มีแต่ไอวีโก้มานั่งแล้ว
อ๋อวีโก้เข้ามาแล้ว
ใช่
สาวอ่ะอืมสาวอ่ะ
สาวไม่มี คุณตำรวจครับ
ครับว่าไงครับ
ทำไมรถในประเทศมันเป็นสีดำกันหมดทุกคันเลยครับ
เหรอ
ก็ต้องไปเปลี่ยนสิ
ไม่นะรถเป็นสีดำยกเว้นเริ่มรถเริ่มต้นคันสีแดงใช่ไหมครับ นอกนั้นสีดำหมด
ใช่ ใช่
น่าจะบั๊กครับไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถามได้ให้นะแป๊บนึง
แล้วทำไมรถตำรวจถึงเป็นสีดำครับ
ปกติครับ <laughs> ปกติครับ
เออ ตำรวจครับ
ครับ
ผมขอแจ้งความได้ไหม
ได้ครับว่ามาเลย
คดีแบบลักขโมยครับ
ลักขโมยหัวใจผู้อื่นไม่ใช่ละอ่ะ
น่ะแล้วก็แย่งผมเล่นครับไปแล้ว
ลักขโมย
<laughs>
<laughs>
โอ้แล้วโดนตำรวจแย่งมุกนี่ไงหมอ
สวัสดีครับหมอ
หมอคะ
ได้ครับผม
พอดีมีคนบ้าหนึ่งอัตราครับผม
ได้ครับผมเดี๋ยวผมฉีดยาให้
นี่นี่นี่คนนี้ครับ
เอาไหนบอกตัวเองเป็นคนบ้าจะมารักษาไม่ใช่หรอ
เป็นหวัดเป็น
คนนี้ครับคนนี้
แล้วมาชี้
โอ้ยเป็นหวานใจกันเหรอเนี่ย
คนนี้ครับ
หวานใจ
เออเขาเป็นแบบ คนที่ผมจ้างมาให้อยู่กับผมเองอะครับ
รวยมาก
ใช่ผมรวยมาก
ชบาก็จ้างเหมือนกันเนี่ยจ้างคนนี้มา
อ้าวผมจ้างคุณนะคุณมาจ้างผมได้ไง
อ้าว
เถียงกันเฉยเลย
อย่าชบาจ้างมั่วแหละ
เออ
ยังไงครับเนี่ย
ใช่ไหมคุณหมอ
แล้วคุณหมอมาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ยทำไมไม่ไปอยู่โรงพยาบาล
อ๋อเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูครับ
เมื่อกี้คุณหมอยังร้องเพลงอยู่เลยอ่ะ ใช่คนเดียวกันปะ
ใช่ครับเห็นด้วยเหรอ
เอาไม่เห็นได้ไงก็ไปนั่งอยู่
อ๋อ
เออ
นั่งตามหาคนบางคนเฮ้ยโอ้โหเอาอะไรเนี่ย
เอาเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย อนาจารนะครับเนี่ย
โอ้โหแจ้งตำรวจได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
อนาจาร เอ้ยดูคนดูดีดูคนดูดี
อะไรเนี่ยแล้วมันกลางถนนด้วยโอ้โห
ทอย ไอ้เหี้ย
ที่สาธารณะเลยโอ้ my god
ทอย หมอโคตรอนาจาร
ไปตัดหน้าเลยตัดหน้าเลยตัดหน้าตัดหน้า
ตุ่ม
ตัดหน้า ตัดหน้า หมอ
คุณชนผมมาอ้าวอ้าว
ขอโทษครับขอโทษครับ
จอดเลยครับจอดเลยครับจอดเลยครับ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
คำขอโทษผมเปลี่ยนเป็นเงินครับผม
เออ
เปลี่ยนจากคำขอโทษเป็นเงินครับ 64ครับ
ผมไม่มีตังค์ครับไม่มีตังค์ครับ
1,000 บาทครับสองคนก็2,000ครับ
อ่า
อ้าว
ผม
เนี่ยคุณคนเนี้ยคุณคนเนี้ย
อะไรเนี่ย เอาชี้ทำไมอ่ะ
1,000ครับ
1,000อะไร
2,000 2,000
ค่ารักษา
มีอยู่
ได้ไงอ่ะ
ค่า
200ไม่คุณหมอ
เอา 200ก็เอาครับ200ก็เอา
คุณหมอ ปั่นจักรยานอ่ะเซไปเซมาอย่างเงี้ยแล้วเราขับรถมา
พอดีผมดื่มเยอะไปหน่อยครับผม
เนี่ยเห็นไหมแสดงว่าคุณหมอต้องเดี๋ยวจะให้ชบาแจ้งตำรวจไหมขับขี่เวลาเมา
ไม่ แต่อันนี้มันจักรยานฮะนะ
หรือยังไง จักรยานก็เป็นรถไหมคะ
BM นั่นน่ะ
BM
BMX
BMX
BM
พามตลกไหมล่ะกูไป ละ BMX
อ๋อ
เจอกันหน้าโรงพยาบาลครับผม
<chuckles> แล้วดูดิ <chuckles>
วันหน้าชนให้ตายไปเลยเนาะ
โคตรกวน เอ้ย <chuckles>
เออราชบาคิดว่าประเทศนี้เขาดีหรือเปล่าครับ
อืม ก็ ดีเหรอ ก็ถือว่าก็ระดับหนึ่งอ่ะ
พูดดี
เออ ก็ระดับหนึ่งไงก็
ๆเออแล้วการทำงานเขานี่เป็นยังไงเคยลองทำบ้างยังอ่ะ
การทำงานยังไม่ได้ลองเลยแต่เห็นเขาแนะนำบอกว่าให้ไปทำเหมืองอะ
งั้น ลองไปทำเหมืองดูสักรอบหนึ่งไหม อยากรู้ว่ามันได้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ
แต่เขาบอกว่าได้ราคาดีอยู่นะเหมืองเห็นหมอแนะนำอะครั้งก่อนเข้ามาเข้าประเทศก็ได้แป๊บเดียวนะ
ลองไปเปล่า ทำไมอ่ะ
<laughs> มันนานขี้เกียจฟาร์ม
ก็แป๊บเดียวก็ไปแป๊บเดียวก็ไปฟาร์มแบบให้มันรู้ว่ามันได้อะไร
ไป โอเคเฮ้ย
น่ะ ดีแล้ว
ตายไหมน่ะตายแล้วเหรอกระเด็น
ไปซะ
ครับจอดรถ
ไปนู่นเลย อะไรอะจอดรถเลยล่ะ ไปเลยไม่ต้องจอดไม่ต้องรอไม่ต้องดูไม่ต้องอะไรเลยแล้วเราจะโดนปล้นไหมอ่ะมันจะมีปล้นป่ะประเทศเนี้ย
<chuckles> มีแต่เขาคงไม่ปล้นเราหรอกเขาคงจะเขาเห็นหน้าพี่ทอยเขาก็ไม่กล้าปล้นแล้วที่เนี่ยขาใหญ่
เพราะว่า ใช่เหรอขาใหญ่ขาพี่ทอยใหญ่อะ
ใช่ ไม่ใช่ครับพอดีว่ามันไม่มีใครกล้าทำอะไรพี่ทอยหรอกเอาจริงนะต่อให้มามันก็แบบเอาพี่ทอยไม่ลงคนพวกเนี้ย
ไม่ ไม่ได้ขิงเลย
ใช่แล้วทำไมหมอกมันลงอะมืดตึบ
ไม่รู้เหมือนกัน มืดมาก
ใช่เอ้ยมีคนทำงานอยู่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันไม่ต้องซื้ออะไรอ้าวมันไม่ต้องซื้ออะไรเหรอ
ซื้อบัตรทำงานหรือเปล่า
ไม่มีนะ
ลองกิฟดู
ไม่ได้ซื้อมานะ
คุณครับ
ผมว่าไง
มันได้เงินเยอะไหมครับเนี่ยที่เนี้ย
ก็ค่าขายหินที่นี่600ก็ได้6,000ครับผม
อันนี้เป็นฝาแฝดกันเหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้เสื้อลายอะไรครับเนี่ยดูไม่ออกเลย
ใช่ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
<chuckles>
ศิลปะครับเพราะผมวาดกันเอง
นี่คุณเป็นแฟนกันเหรอเนี่ย
อ๋อ เออผมจ้างเขามาเป็นคนใช้ผมเองครับ
เฮ้ยคนรับใช้จ้างเท่าไหร่ครับ
เออตอนนี้เขายังไม่คิดราคาผมเลยอ่ะเอ้ย
เฮ้ยเกิน
เฮ้ยคุณทำงี้กับผมไม่ได้นะผมจ้างคุณมาแพงนะเนี่ย
คุณเหมาะกันนะเนี่ยดูสีผมคุณดิ
เกินไม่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 คนรับใช้ต่อยหัวหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันผิด
อ๋อพอดีมือมันลั่น
เดี๋ยวไม่ได้เงินเดือน
เดี๋ยวผมไม่จ่ายเงินเดือนนะครับเนี่ยทำอย่างเงี้ย
เออใช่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 เดี๋ยวไม่ได้เงินเดือนนะครับฮัลโหล
พอดีมือมันลั่นน่ะโทษทีครับ
ไม่นะครับสู้ๆครับดูแลคนใช้ดีๆนะครับ
ครับครับคนใช้ต้องดูแลผมไม่ใช่หรอ
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
ไหนอะบัตรอะ
ไหนเราลองดูดิมันกิฟได้เปล่า
มันบอกว่าต้องมีใบอนุญาตพี่ทอยกดใช้ก่อน ลองกดว่ามันได้หรือเปล่า
ไม่รู้สึกว่ามันไม่ต้องกดใช้มันขุดได้เลยนะเนี่ย
อ้าวมันกดไม่ได้มันบอกว่าต้องมีใบอนุญาตอะไรสักอย่าง
เอาเฮ้ยไม่ขโมยรถ
เฮ้ยคุณขโมยรถเห
ผม เอามาจอดตรงนี้
ไอ้ไบร์ททำไมคุณจังอะแบบว่า
รอ
ผมเอามาจอดให้ตรงนี้ครับมันเกะกะทาง
โอเคครับโอเคครับจริงๆมันเป็นหน้าที่ของคนรับใช้ผมครับแต่มามีอะไรมาบอกได้เลย
ได้ได้เดี๋ยวผมเอาไปจอดบนเขาให้ครับ
มันขุดไม่ได้เนี่ยมันขุดไม่ได้ฮัลโหล
ใจเย็นใจเย็น เรียกอะไร
79 79คนบื้อ
งั้นพี่ทอยก็ขุดไม่ได้ดิทางนั้นอ่ะ
ลองกดดิลองขุดดิ
มันต้องมีใบอนุญาต ไหนลองชาวาลองไปขุดสิ โอ้เหมาะเลยนี่กรรมกรแบกหามนี่
<giggles>
ไปขุดต่อไปขุดอีก
เอาไป ไปไหนอย่ามาใช้อย่ามาใช้งานดิ
ขุดอีกนิดนึง ก็ขุดอีกนิดนึงไงไปขุดอีกนิดนึงก็ไปขุดอีกนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปพูแล้วก็จะได้รู้ไงว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่
ก็อันเดียวไงแล้วพี่ทอยอ่ะแล้วพี่ทอยอ่ะ
เอา อันเดียวมันพูได้หรอ
ทำไมพี่ทอยไม่ทำ
เอาก็จะมาลองทำสักแป๊บนึงก่อน
ทำไมต้องเป็นชบา อ๋อเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเอาไปเลยเหนื่อยมากมากเลยเหนื่อยสุด
เอามาทำไมเนี่ยสุดๆอะไรเพิ่งขุดได้สองอันเดียวสองอัน
ๆเหนื่อย เหนื่อย
เออ
เหนื่อยและ
เอ้าแล้วทำไมอยู่ที่นี่ถึงทำไม่ได้ทำไมอยู่ที่นู่นถึงทำได้
ที่นู่นไม่ได้ทำแล้ว
แล้วทำไมที่นู่นไม่ตัวขาวเหมือนที่นี่ที่นู่นมันเมืองร้อนเนาะก็อยากแบบอยากเห็นอะไรขาวๆบ้างไงอย่างนี้มันแบบนั้นมันดำอ่ะ
ถ้าตัวเขา ทำไมก็เหมือนคนอื่นสิ
ไม่เหมือน อ้าวถ้ามันเหมือนคนอื่นแล้วทำไมต้องมาตัวขาวที่นี่อะครับมันเป็นเมืองหนาวเหรอ
ทำไมอะครับ ก็มันอากาศมันเปลี่ยนอะมันก็เลยตัวสีไอเปลี่ยนไงอุณหภูมิมันเปลี่ยนไง
อุณหภูมิเปลี่ยนอะไร
ทำไม อุณหภูมิเปลี่ยนสีผิวก็เลยเปลี่ยนไง
ก็แสดงว่ากลับไปมันก็ต้องตัวขาวเหมือนเดิมมันดิถ้างั้นนะแต่มันก็ค่อยๆดำเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่มันจะดำเฉียบพลันไม่ได้นะอยู่นู่นนะถ้ากลับไปเลยยังเห็นตัวดำอยู่นะ
ก็อย่างนั้นแหละ ทำไมอะทำไมอะฮะเฮ้ยทำไมพี่ทอยชอบแบบรุนแรงอย่างเงี้ยฮะ
ป่าไม่ได้ชอบรุนแรงเรานั่นแหละแล้วสรุป
ฮะ <chuckles>
จะไปขุดให้ไหมเนี่ย
อะไร
งั้นไปทอยขุดเองก็ได้เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงละกัน บัตรทำงานก็ไม่ซื้อ
ทำงานไปทำงานไป
อย่ามาใช้ครับผมจ้างคุณมาแพงนะ
โอเคไปของไป เร็วๆ
อ่ะ
ทำงานให้มันไวๆหน่อย อย่ามาชักช้าแบบนี้มันไม่ได้เข้าใจไหม
เมื่อกี้ยังบอกโอเคอยู่เลยแต่ก็ยืนสั่งอยู่เออ
ฮะ <giggles>
เมื่อกี้บอกโอเคแต่ยืนสั่งคืออะไรอ่ะ
อะไร ชามาไม่ได้สั่งชามายืนให้กำลังใจ
เอ๊ะ
บอกว่าไวๆหน่อยเข้าใจไหมคะ
กำลังใจอะไร
อือ รีบๆหน่อยสู้ๆนะคะ
สู้ๆอะไรได้กี่อันยังไม่รู้เลยเนี่ยแป๊บนึงนะขอดูก่อน
<giggles> เดี๋ยวเอาที่ชบาไปด้วยเอาที่ชบาไปด้วยจะได้ไปลองโพลดู
ได้ 11อันอ่ะ
ทำไมมันแป๊บเดียว11อันนะแร่ใช่ไหม
ใช่
แร่ดิบ อันนี้ไม่ได้อันนี้
โอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอพูดแบบ <coughs> งานก็ไม่ช่วย
อ้าวก็ไม่มีบัตรทำงานทำงานหนักไม่ได้หรอกเดี๋ยวมือเป็นแผล
นี่ไงขอซื้อต่อเขานั่นน่ะขอซื้อต่อเขาไง
เดี๋ยวมือเป็นแผลทำงานหนักไม่ได้
สวัสดีครับ
เข้าใจไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ดอยใช่ไหมพี่เจนฝากมา
อ่ะคือ
อ้าวเจ๊ใช่ป่ะ
ว่า
เอ้าเจ๊บอกว่าพี่เจนฝากมา
อ๋อใช่คนนี้แหละ
เขามาเล่นเฉยๆเปล่า
ฮัลโหล
อ่ะสวัสดีครับ
ครับ
อ๋อเธอมาเล่นในใช่เหรอโอเค มาเล่น airdrop ด้วยกันไหม
อืม ไอ้ดอบเหรอครับมันยังมีอยู่เหรอ
เมื่อกี้ไง
มีอยู่คุกใหญ่
หมายถึงตอนเนี้ยนะมันยังมีอยู่เหรอ
ใช่ใช่
ตอนนี้เขาต่อยกันอยู่อ่ะเราต้องรอลูกต่อไป
เอ้ยแล้วนี่ชื่ออะไรกันนะครับเนี่ยผมแบบ
ชื่อโซครับ
จำ
เราจำฉันไม่ได้หรอ
ชื่อโซ
จำได้แต่จำชื่อไม่ได้
ฉันเนี่ยที่เคยด่าหล่อนใน AirDrop อะหล่อนจำฉันไม่ได้หรอ
<laughs>
เออจะไปแอดดับกันนะครับ
พี่สาวชื่ออะไร
อ๋อชื่อชบาครับ
อ๋อพี่ชาบา แฟนพี่ทอยอ๋อ ใช่ไหม
อ่ะฮะต้องถามเขาดูอะต้องถามเขาดูอะ
เออ
ใช่ใช่
ผมจ้างเขามาเองครับ
<laughs>
คือเขาเป็นคนใช้ผมมา
อ๋อเหรอ โอ้ยแสดงว่าหล่อนก็โสดสิ
<laughs> เออก็นิดนึงครับนิดนึง
อ๋อ
นิดนึง ระวังระวังหมัดพี่ชาบาเข้าเบ้าหน้านะ
เออ อันนี้แบบผมจ้างผมจ่ายรายเดือนให้เขาด้วยครับก็เลยแบบเขาเลยมาแบบผู้พิทักษ์ข้างกายผมอะไรเงี้ย
เธอไปเล่น AirDrop ด้วยกันไหม
เออไปก็ได้ครับเออชบาครับไปแอดดอปไหมครับ
เธอไปรถใครหรอ
ไม่เป็นไรไปกับพี่สาวเลยก็ได้
อ้าวทำไมไม่ไปด้วยอ่ะก็แบบไหนบอกจะเป็นผู้พิทักษ์ไง
หึ
ไหนบอกจะเป็นผู้พิทักษ์ไง
ไปเลยไปเลยไปแบบพี่สาวชื่ออะไรอ่ะ
ไปไป
เขาเหรอเขาชื่อทูน่า
ใช่ใช่ ทูน่าสวัสดีครับ
ไปเล่น AirDrop กัน
ยังมีอยู่ใช่ไหมตอนนี้ยังมีอยู่ใช่ปะ
มีอยู่มีอยู่
โอเค เอาเขาเอารถเราไปไหนอ๋ออยู่ทางนู้น ใช่ปะ เอาจะต่อยทำไมอ่ะเฮ้ยเอา เอาเฮ้ย ทำเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย
โอเคได้นะ
อะไร
ไปกับคนอื่นก็ได้
ไปกับคนอื่นอะไรขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เมื่อกี้หยอกเล่นเมื่อกี้หยอกเล่นเขาก็รู้อยู่หรือเปล่า ฮะ เขารู้อยู่หรือเปล่าเฮ้ยมีนกด้วย
ไม่รู้
นี่ไงนกอีก่อย
อะไร
นกอีก่อยเนี่ย
ตืบดิเหยียบมันดิเหยียบมันดิ นิสัยไม่ดี
อ้าว
ทำน้องตายเลย
<laughs> แล้วสั่งให้เหยียบแล้วบอก
คนนิสัยไม่ดี
<laughs> นกอีก่อยเออ
ไม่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 
พาไปหน่อยครับ
ใครอยู่เมือง
แล้วไม่ไปนั่งกับพี่สาวล่ะ
เอาไปนั่งกับเขาทำไมอ่ะก็รถเราก็มี
เดี๋ยวคนใช้ขับให้ครับ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคแต่ว่า พี่อยากขับเองมากกว่าครับพอดีว่าคือไม่ไว้วางใจคนใช้อะครับกลัวขับชนอะไรเงี้ย
อ้าวจะไว้วางใจทำไมก็ไม่ขับชนหรอก เดี๋ยวจะขับให้อย่างดีเลย
ไม่เอาครับไม่เอาไม่ไว้วางใจ
งั้นก็ไม่ต้องเอาคนใช้ไปด้วยครับปล่อยไว้นี่แหละ
ไม่เอาก็ไปด้วยไงก็ จ้างมาให้แบบเป็นผู้พิทักษ์ข้างกายนะเนี่ย
ไม่ต้องจ้างครับ
มาได้ใจหรือเปล่า
ไม่อยากได้เงินครับ
ไม่อยากได้เลยไม่อยากได้เงินแล้วอยากได้อะไร
ไม่อยากได้อะไร ไม่เอาอยากได้คนจริงใจ
ให้หมดเลย
เขาปล่อยลูกเดียวเปล่าให้หมดอะไรอีลูกเขี้ยอย่ายิง
ทำไมเขาด่าลูกอย่างนั้นวะ
ไม่รู้
แล้วทำไมอะทำเสียงอะไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
ปกติ
คุณครับมันจะมี airdrop อีกไหมอะ
มันมี airdrop อีกป้ามิมี่
เรามาเล่นยังไงอะครับสอนผมได้ไหมอะ
ก็เข้าไปต่อยเลยครับเจอใครก็เปิดคนนั้นเลย
ใช่ครับไม่มี
ใช่ครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะมีพวกนะ
เปิดเลย
รอเปิดคนข้างหลังก็ได้นะ
เนี่ย
แล้วคือผมต้องเปิดใช่ไหมครับ
เปิดเลยครับ
ถ้ามันเปิดยากก็เปิดใจเลยฮะ
เปิดใจ คุณเจนโอ้โหเล่นอะไรวะนะ
อะไร คุณเจยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่เอ้ยโอเค
ฮัลโหลจะมา
ว่า
ไปไหนคุณเจนไปไหน
เงียบทำไมอะ
คุณเจนนำเลย
อ้าวก็เห็นคุยก็เงียบให้ไง
ไปไหนอะมึง
อ๋อคุยไรก็คุยแค่นิดเดียวเอง ก็ถามไงเรื่อง airdrop อะมันจะมี airdrop หรือเปล่า
ก็อยู่ด้วยกันได้ยินอยู่
ก็ใช่ไง ชบา รู้ไหมว่าสองคนเมื่อกี้เขาคือใครอะ
ไม่รู้
แล้วรู้ไหมว่าเราเป็นอะไรตอนเนี้ย
เป็นอะไรใคร
<laughs> เป็นไอ้เต้าบื้อไง
ทำไมอ่ะ
พี่ให้สองคนนั้นเขามาเองแหละ พี่อยากรู้ว่าชบาเป็นรู้สึกไงอะ <laughs> แกล้งเล่นไง
แล้วไปรู้จักเขาได้ไง
ก็ไม่รู้จักหรอกก็ทักไปหานายกบอกว่าส่งผู้หญิงมาให้หน่อยสองคน
แล้วไงอีก
แล้วก็บอกว่าจริงๆอ่ะพี่ทอยอยากให้เขามาจีบพี่ทอยให้จะมาดูด้วยซ้ำก็อยากรู้ว่าจะมาจะเป็นไงก็จะแกล้งอ่ะ แต่ว่าเขาเข้ามาปุ๊บ อยู่ดีเขาก็ไม่เล่นตามบทอ่ะ งงเลย
อืม
<laughs> อยู่ดีเข้ามาถึงพี่เจนฝากมาเฉยเลยอะไรวะ นึกว่าจะเข้ามาแล้วแบบทำเนียนทำแบบไอ้นี่ แล้วเป็นไร
เป็นไร
เราอะเป็นไร
ไม่ได้เป็นไร
เป็นคนใช้หรือเปล่า
เออเป็นคนใช้นี่แหละ ก็เป็นคนใช้นี่แหละ
คนใช้ได้เดือนละกี่บาทนะครับ
ไม่รู้
เอาไม่รู้ได้ไงอ่ะ
บอกว่าคนใช้ก็คนใช้ไง
ยังไม่ได้รับเงินเดือนเลยเหรอ กี่เดือนแล้วเนี่ย
เป็นแรงงานต่างด้าวอ่ะ ไม่ได้เงินเดือนอ่ะ
แล้วมาทำงานให้เขาทำไมอ่ะ
บื้อมั้ง
โอเคเดี๋ยวพี่ทอยว่าจะกลับ ที่นู่นแล้วอ่ะ
โอเค เมื่อกี้โดนปั่นไปแบบ
ลงมาลงมา เออเดี๋ยวไปลงที่อื่นดีกว่าฝนมันตก
เพื่ออะไรเนี่ย
เมื่อกี้เราเล่นนะ แล้วเมื่อกี้เป็นไรงอนหรือเปล่า งอนใช่ไหม
เกือบแล้ว
งอนใช่หรือเปล่า
ไม่งอนอ่ะไม่ได้ไม่เห็นอาการหรอ
เห็นไงแล้วทำไมก็พูดมาตรงๆดิ
อืม
แล้วถ้าเมื่อกี้สองคนเมื่อกี้นี้แบบเข้ามาจีบพี่ทอยจริงๆทำไงอ่ะ
ก็ชาบาถึงได้ถามไงว่าลองไปถามเขาดูว่าก็เขาถามว่าเป็นแฟนเหรอก็ถึงได้ถามไง ให้ไปชี้บอกไงแล้วพี่ทอยไม่ตอบอ่ะก็เลยโอเครู้เรื่อง
อย่างน้อยมันก็สำเร็จครับทำให้ชวางอนได้ แต่ก็จริงๆพี่ทอย ไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอกใช่ไหมชบา
เหรอ
ใช่ไหมหันหน้ามานี่
<laughs> อะไร
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ได้ไงอะแล้วปกติพี่ทอยเป็นแบบไหนอะ
ก่อนหน้านั้นนะไม่รู้ ตอนนี้เหรอ
ใช่
ตอนนี้ ก็รู้สึก ดีขึ้นนะ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหนื่อยเมื่อยล้าหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมมัน มึนๆอ่ะคืออะไรอ่ะ
พี่มอมชบาเองอะคืนนี้พี่จะพาชบาไปดู
มอมอะไรอ่ะ
Netflix ไง
มั่วแล้วมั่วแล้ว
ไม่มั่วพี่มอมชบาเองอะ
แล้วมันทำอะไรมันคืออะไรอ่ะเขาวางระเบิดอ๋อคืออะไร
วางระเบิดอะไร <laughs> พี่นี่แหละมอมชบาให้ชบาเมา
แล้วมันมอมได้ไงอ่ะ
อ่ะอย่ากินตามครับ มันไม่ช่วยอะไรนะ
ทำไมครับ <laughs> มันอาจจะดีขึ้นก็ได้
มันไม่ได้ล้างท้องนะเมื่อกี้พี่วางยาชบาไงตอนที่ชบาอยู่บนรถแล้วชบาแบบเมื่อกี้เผลอกินน้ำในรถใช่ปะล่ะ
ไม่อ่ะ พี่ทอย เอาอะไรมาให้ชบาหรือเปล่า
พี่วางยาชบาเพื่อที่จะไปดู Netflix คืนนี้ไง
เหรอ
ใช่กินอะไรกินไปทั่ว
มันต้องให้นอนเหรอ
นอนอะไรครับ
หรือมันอะไรเนี่ยทำไมมันมึนๆ
ไม่ใช่
นี่มันจะ มันอะไรนี่
ก็พี่วางยาชบาไง
โอ้ดีดี
ไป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 ตรงเก้าอี้
เราไม่เห็นได้เลยอ่ะคนอะไรอ่ะ
หื มมันน่าซะเหลือเกิน
อะอะไรอะไรอะไร
ตรงนี้เลย
อะไร
นอนดิ
แล้วกดอะไรอ่ะ
อีไง
ก็ไม่ได้ อีอะไรไม่ได้เลยอีไหน
มาเน่ๆเก้าอี้นี้ก็ได้
ฮะ โอ้ยตาลายไปหมดแล้ว
ก็อี แฮ่ เสร็จละหลับตายังหลับตายังหลับตาแล้วใช่ไหม
เหลือเหอะ เออมันมึนเนี่ยมันกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย
มันกระพริบแล้วมันหลับตายังตอนเนี้ย
อืม
มันมืดหรือยัง
มันมืดแล้วมันก็สว่าง
โอ้โหสงสัยจะมอมแบบ พี่ทอยนี่มอมจนชบาไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ยหลับตาไว้นะ ง่วงก็นอนซะ
อืมต้องอีกนานเท่าไหร่อ่ะ ได้แล้วแล้วไอ้อีกอันนึงอ่ะ
อะไรอะตื่นไวเกินอะโอ้โห
อีกอันคืออะไรอ่ะ <laughs> แล้วมันมีไอ้ตรงที่สมองนั่นคืออะไรอ่ะ
ตรงสมองคือ
เป็นตรงสมองคืออะไรอ่ะ
มัน วัดระดับผู้เล่นปัญญาอ่อน
อ้าว เนี่ยเดี๋ยวจะมันจะตายแล้วปะเนี่ย
ก็มันวัดระดับผู้เล่นปัญญาอ่อนไหม
ตลกเลยตลกเลยเร็วๆโอ้ ทำยังไงให้มันหายอ่ะ
อ่ะพี่มอมอีกขวดหนึ่งละกัน
ไม่ใช่แล้วได้มาจากไหนเนี่ย
ใช่กิน
มันไม่ได้มาจากไหนเนี่ย
กิน โอ้โหยัดไปทั้งขวดเลย
นี่มาทำทอดรักอะไรกันตรงเนี้ยคู่เนี้ย
แล้วมันทั้งขวดเลยไม่ยัดอย่างนั้นนะ
ยัดไปทั้งขวดเลยอะ
เอ๊ะเอ้า
หายยัง
โอเค อ้าวโหมันคืออะไรอ่ะ
มาแล้วเมื่อกี้นี้ไม่โกรธพี่ใช่ปะเรื่องเมื่อกี้
ไปแล้วใช่ไหม โกรธเกือบโกรธ
ขอโทษครับไปเดี๋ยวเรากลับประเทศหลักกันดีกว่า
โอเค
แต่ตอนเนี้ย ไหนลองพูดสิ
ก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะมาเล่นประเทศนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ก็ มีแฟชั่นน่ารักน่ารักแล้วก็ คนอยู่ในประเทศนี้ก็น่ารักกันทุกคนเลยใช่
โดยเฉพาะพี่ทอย
เฮ้ยทำมาเป็นฮัลโหล
แต่ นายกก็น่ารักนะครับ
<clears throat>
เอาหยอกหยอกเล่นหยอกเล่นนิดนึง
อือฮึ นั่นแหละ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับตอนนี้ก็ น่าจะได้เวลาแล้วต้องกลับไปชิงสูตรใช่ไหมใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วรู้ได้ไง
ไม่รู้ดิก็เมื่อกี้เห็น
เอาไม่รู้แล้วใช่ได้ไง
สงสัย เห็นว่าเห็นบอกก็ถามว่าใช่ก็ตอบใช่ไปก่อน
ก็
<chuckles>
เมืองนี้ก็เป็นอีกเมืองนึงนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าหรือว่าใครก็ได้นะครับใครที่ยังไม่มีเมืองลงหรือว่ายังเคว้งอยู่แต่อยากเล่น FiveM นะครับก็แนะนำประเทศนี้นะครับ Neko City นะครับทิ้งลิงก์ไว้อยู่ด้านล่างนี้ใครที่อยากเข้ามาเล่นนะครับก็ กรอก whitelist เข้ามาเล่นได้เลยนะครับ แล้วชบานี่เข้ามายังไงเนี่ย
หายตัวมา <chuckles> ก็ต้องกรอก whitelist ก็เข้ามาดิเออถามแปลก
อ้าว
อ้าว
ก็ไม่ได้ถามแปลกสักหน่อยก็ถามดีๆนั่นนี่
อะไรอ่ะ อ่ะ ดีๆนั่นนี่
ไปเป็นคนใช้ผมประเทศนู้นด้วยนะครับ
อยากโดนไหมอยากโดนคนใช้ไหมต่อยอ่ะ
ไม่เอานะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
<chuckles>
<laughs> ไปเจอกันใหม่ครับคนดู ฝากมาได้กันเยอะๆด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
ไปแล้วใช่ปะ
ไปละไปละ ไปเลย
โอเคครับ
ชิว
อ่าได้ได้
ไปแล้วบ๊ายบายคามุย
でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。